เข้าใจวิดีโอนะ
เริ่มแล้ว
ครับสวัสดีครับอ่าวันนี้สอสมเกียรติมาแนะนำเสนอวิธีการรักษาไก่นะครับไก่เนี่ยที่มันเป็นอ่าเป็นคอดังคอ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 เป็นหวัดคอดังนะดูนะฮะ ฟังเสียงนะครับ นี่ฮะ ฟังเสียงนะครับดังคอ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 เหมือนคนติดกัญชาดูดบุหรี่นะครับ อ่าเห็นไหมครับ ครับมาใกล้ๆครับผม นะฮะ เห็นไหมครับคอมันได้ดังคอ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 ฮะนะฮะแล้วดูเรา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 บีบนะฮะ ถ้าเป็นอาการเยอะๆเราบีบจมูกนะฮะ นี่ฮะ จะจะจะมีน้ำมูกนะฮะ ครับจะมีน้ำมูกนะฮะอ่านี่นี่เราต้องจับมันนิดนึง อ่าเราบีบดูนะครับ ปึ๊บเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ นะครับจะเป็นน้ำมูกแบบนี้นะ นะครับน้ำมูกแบบนี้นะคือนี่คือเป็นหวัดลงคอนะครับเป็นหวัดละ นะครับโอ้โหเดี๋ยวไม่มีอ่า นะครับ นี่มีน้ำมูกเป็นหวัดลงคอนะครับมันจะดังคอกๆนี่ครับ ตัวนี้นะครับ นะฮะสามธง เราจะให้สามธงกินนะครับอ่าดูนะฮะ สามธงกินนะครับสองเม็ด นะครับสองเม็ดเลยถ้าค่าเป็นแบบนี้ นะครับอ่าสามธงกินไปสองเม็ดเม็ดหนึ่งแผงหนึ่งจะมีสี่เม็ดหายนะครับผมถ้าเป็นแบบนี้นะครับหวัดแบบนี้เลย นะครับ ตามด้วยน้ำนะฮะ นี่เราให้กินสองเม็ดนะครับ สองวันครับคอแบบนี้จะหายอ่าฮะ นะครับคอดังแบบนี้จะหายนะครับผมนะฮะ อ่าคลิปนี้ก็นะครับนี่คือวิธีการรักษา นะครับไก่เป็นหวัดคอดังนะครับน้ำมูกแบบที่ผมบีบให้ดูเลยเนี่ย นะฮะ แบบนี้เลยดูนะครับ นะครับมะม่วงเป็นก้อนนะครับเราบีบออกนะครับผมคลิปนี้นะฮะขอต้องเกียรติต้องสวัสดีครับผม